ทันทีที่ระบบทำงาน สะพานกรุงเทพยกส่วนกลางของสะพานขึ้นทำมุม เจ็ดสิบห้า องศา โดยใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที รอเรือลอดผ่านสะพานตามเวลาที่กำหนด จากนั้นระบบปิดสะพานทำการยกลง รอจนถนนบนสะพานเสมอเรียบกันอย่างปลอดภัย แล้วกลับมาใช้ถนนสัญจรได้ตามปกติ ทุกขั้นตอนมีเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงชนบทคอยควบคุม การยกเปิดสะพานกรุงเทพจะมีแผนกำหนดล่วงหน้าตามการขออนุญาตของเรือที่จะผ่าน โดยเฉลี่ยปีละไม่กี่ครั้ง ทำให้ในทุกครั้งจะมีประชาชนให้ความสนใจมารอคอย เก็บภาพที่หาชมได้ไม่บ่อยนัก สะพานกรุงเทพเปิดใช้งานเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เชื่อมระหว่างบริเวณสี่แยกถนนตกเขตบางคอแหลม กับสี่แยกบุคโลในพื้นที่ฝั่งธนบุรีใช้ในการคมนาคมทางบกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา และยังสามารถเปิดปิดสะพานให้เรือเข้าออก ความยาวสะพานประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร โดยช่วงกลางน้ำยาว สองร้อยยี่สิบหก เมตร เจ้าหน้าที่อธิบายว่าการเปิดสะพานให้เรือผ่านแต่ละครั้งจะมีวิศวกรคอยดูแลอยู่ภายในห้องควบคุม โดยในอดีตมีการเปิดปิดสะพานบ่อยครั้งกว่าปัจจุบัน เพราะมีเรือสินค้าผ่าน และจะต้องมีการปิดการจราจรทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัด ต่อมาจึงมีการสร้างสะพานที่สูงมากขึ้นเพื่อให้เรือผ่านไปได้อย่างสะดวกและบรรเทาปัญหาการจราจร ซึ่งก็คือสะพานพระรามสาม ทำให้ในปัจจุบันมีเรือผ่านสะพานกรุงเทพน้อยลง เหลือเพียงเรือขนาดใหญ่ที่จะเข้าไปซ่อมบำรุงที่อู่กรุงเทพ
ตัวสะพานกรุงเทพนะครับเป็นลักษณะการเปิดปิดแบบ counterweight นะครับก็จะใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อนนะครับ ในการยกเปิดหรือปิดนะครับลักษณะ counterweight ก็สังเกตง่ายๆก็เหมือนที่เราดูเหมือนป้อมยามนะฮะนะครับจะมีการถ่วงน้ำหนักอยู่ด้านหลังนะครับนะครับนั้นแล้วก็จะใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อนในการยกนะครับ นะครับก็ใช้เวลาไม่นานนะครับในการเปิดปิดแต่ละครั้งไม่เกินเปิดหนึ่งครั้งไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับปิดหนึ่งไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับแต่ที่เราประชาสัมพันธ์ในการเผื่อเวลาไว้ประมาณสามสิบนาทีเนื่องจากว่าต้องรอให้เรือผ่านนะครับจึงสามารถปิดหรือเปิดสะพานได้และอีกส่วนหนึ่งก็คือ ช่วงจังหวะในการปิดกั้นจราจรเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเนื่องจากมีปริมาณการจราจรเยอะครับ
มีข้อมูลว่าในอดีตยังมีสะพานพระพุทธยอดฟ้าหรือสะพานพุทธที่เคยสามารถเปิดปิดได้ แต่ด้วยเหตุผลเป็นสะพานที่เปิดใช้งานมาก่อนและมีอายุเก่าแก่มาก จึงมีการปิดถาวรไม่ยกเปิดให้เรือผ่านแล้ว ทำให้ในปัจจุบันสะพานกรุงเทพเป็นสะพานแห่งเดียวในไทย และเป็นหนึ่งในสองสะพานในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ยังคงใช้งานเปิดปิดได้ โดยอีกแห่งอยู่ในประเทศมาเลเซีย รัตติยาเรืองขจร สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน